สวัสดีค่ะพลอยนะคะ ธนาคารชินฮันนะคะ เราก็ภาษาเกาหลีนะคะ ที่ใช้กับธนาคารนะคะ มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะพาสปอร์ตพาสปอร์ตนะคะ เรียกว่า 여권 นะคะ 여권 นะคะสองนะคะ บัตรกาม่านะคะ บัตรกาม่านะคะ ภาษาเกาหลีเรียกว่า 외국인 등록증 นะคะ 외국인 등록증 สามสมุดบัญชีนะคะ สมุดบัญชีนะคะเขาเรียกว่า 통장 นะคะ ถ้าเป็นสมุดบัญชีของเล่มปกตินะเขาจะเรียกว่า 입출금 통장 입출금 통장 นะคะสองนะคะ ถ้าเป็นสมุดบัญชีฝากประจำนะคะ เรียกว่า 적금 통장 นะคะ 적금 통장 ต่อมานะคะ บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม ธรรมดานะคะ เรียกว่า 체크카드 체크카드 แล้วก็ถ้าเรามีบัตรเครดิตนะคะ บัตรเครดิตนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า 신용카드 นะคะ 신용카드 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญในการทำของตัว banking นะคะ เขาจะเรียกนะคะว่าบัตรนิรภัยนะคะ บัตรนิรภัย ภาษาเกาหลีเรียกว่า 보안카드 นะคะ 보안카드 นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวมาคลิปแรกนะคะ เดี๋ยวคราวต่อไป เดี๋ยวเราจะมีมาอีกนะคะ ติดตามด้วยนะคะ